สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่ ยี่สิบแปด รางวัลใบแรก ทุกวันตอนเช้าก่อนจะลุกขึ้นสะพายกระเป๋าไปโรงเรียน ผมมักจะรู้สึกว้าวุ่นใจเหลือเกิน ผมชอบเรียนหนังสือ ชอบคุณครู ในช่วงที่เราเร่ร่อนกันอยู่ ผมก็มักจะแอบย่องเข้าไปในโรงเรียนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ได้แต่ชะเง้อมองผ่านหน้าต่างเข้าไปดูนักเรียนที่กำลังเรียนหนังสือด้วยความอิจฉา แต่ทุกวันที่ไปโรงเรียน ผมมักจะถูกนักเรียนรุ่นพี่ที่เกเร ลุมแกล้งขวางทางผมไว้ แล้วก็พูดจาเยาะเย้ยถากถางหัวเราะดูถูกผมสารพัด คำพูดบาดหูเสียดแทงใจเหล่านี้ แทบจะทำให้ทำนบความโกรธของผมทลายลงมาอยู่หลายครั้ง แต่ผมก็ต้องอดทนไว้ เพื่อจะได้ไม่ได้ไปโรงเรียนสาย ผมได้แต่ก้มหัวลงพูดขอโทษพวกเขาด้วยซ้ำ แล้วซ้ำเล่าและขอร้องให้พวกเขาปล่อยผมไป พอตกดึกนึกย้อนถึงการถูกเหยียดหยามที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันทันทีไร ก็รู้สึกปวดใจที่นั่น ผมรัวกำปั้นลงที่อกของตัวเอง แล้วซุกตัวลงร้องไห้ใต้ผ้าห่ม วันหนึ่งที่โรงเรียนคุณครูเฉินม่วยเรียกผมเข้าไปพบ แล้วพูดว่าอาจิ้น ตามซอกหูของเธอ แล้วก็ที่คอของเธอน่ะมีแต่คราบสกปรกทั้งนั้นเลย มือเท้าก็ดำปี๋ กลับไปบ้านอาบน้ำถูตัวให้สะอาดนะ รู้ไหม ผมก็หน้าแดงขึ้นมาทันที ดีที่คุณครูผมเอาใจใส่ผมพูดด้วยน้ำเสียงเบาราวกับกระซิบ นักเรียนคนอื่นจึงไม่ได้ยิน แต่กระนั้นผมก็ยังรู้สึกอับอายมากอยู่ดี เมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมรีบไปยืมกระจกคนข้างบ้านมาส่องตัวเองทันที นับเป็นการส่องกระจกครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา พอมองเห็นตัวเองในกระจกแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ผมถอดเสื้อผ้าออกใช้กระจกส่องตามซอกมุมส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ถึงกับร้องไห้ออกมา นี่ใช่ผมหรือ ใช่ผมจริงๆนะหรือ ฟันสีเหลืองจัดจนเป็นคราบดำสกปรกทั้งที่หูคอหลัง ก้นก็มีแต่คราบไคลสกปรกจับตัวกันเป็นแผ่นๆ คงจะต้องใช้คำว่าชีวิตเปื้อนฝุ่นจริงๆ ก็สิบกว่าปีมานี้บ้านเราไม่เคยได้อาบน้ำเลยสักครั้ง สองสามอาทิตย์เราจะใช้ผ้าขัดขาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดตัวกันสักครั้งหนึ่ง แล้วเช็ดนั้นแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ต้องถอดออก บนหัวเรามีแต่เหาเต็มไปหมด ตัวก็มีแต่เห็บ คันกันจนแทบทนไม่ไหว เวลาคันมากๆก็จะเอาตัวถูไปไถกับกำแพง หรือบางทีก็โกนหัวกันทั้งบ้านเลยทีเดียว ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งขณะที่ผมขอทานและเกาตามเนื้อตัวไปด้วยนั้น มีคุณนายคนหนึ่งกำลังจะเอาอาหารมายื่นให้ผม พอเห็นผมเกานู่นเกานี่ไม่หยุด ก็ถามผมด้วยความอาทรว่า นี่ไม่ได้อาบน้ำมานานเท่าไหร่จ้าหนู ผมยกมือขึ้นชูสามนิ้วออกมาให้เธอดู คุณนายเห็นดังนั้นก็อุทานออกมาอย่างตกใจว่า ฮะ สามเดือนเชียวหรือ ผมส่ายหน้าไม่ใช่ครับ คงจะสามปีได้แล้วมั้งครับ คุณนายตกใจจนแทบจะร่วงจากมือ อาหงอาหารก็ไม่เห็นให้ผมแล้ว เธอรีบหมุนตัวกลับไปปิดประตูใส่หน้าผมดังปั้ง ตอนนี้พอกลับมานึกทบทวนอีกที ก็เริ่มคิดได้ว่ามิน่าเล่าผมจึงได้ให้คนอื่นดูถูก ถูกรุ่นพี่ข่มเหงรังแก มิน่าเล่าจึงไม่มีเพื่อนคนไหนอยากจะเฉียดลายเข้ามาใกล้ผม มิน่าเล่าพอใครๆได้กลิ่นตัวผมก็รีบพากันหลบหลีก หนีห่างไปโดยเร็ว ตัวผมที่เล่ร่อนขอทานมาถึงสิบปี เต็มไปด้วยไม่มีใครได้อาบน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่แท้มีสารรูปเป็นแบบนี้เอง ผมหยิบฝอยขัดหม้อขึ้นมา ขัดคราบสกปรกตามเนื้อตัวออก ขัดจนผิวเจ็บทั้งตัว ทั้งแสบ ทั้งบวม ทั้งแดงไปหมด แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะสะอาดขึ้น แต่ผมก็ยังไม่พอใจ ขัดไปเช็ดน้ำตาไป นี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความสำคัญของรูปลักษณ์ของบุคคล หากผมไม่รู้จักดูแลและเคารพตัวเอง แล้วใครจะให้เกียรติผม หลายสัปดาห์ผ่านไป คุณครูให้นักเรียนทุกคนยกมือเลือกหัวหน้าชั้นและหัวหน้ากลุ่ม ผมได้รับเสียงสนับสนุนจากนักเรียนทั้งห้องให้เป็นหัวหน้าชั้น คุณครูส่งยิ้มให้กำลังใจผม ผมก็ส่งยิ้มตอบกลับให้คุณครู ไม่รู้ว่าคุณครูจะเห็นหรือเปล่า ว่าในรอยยิ้มของผมนั้นมีคราบน้ำตาแฝงอยู่ด้วย ผมคิดว่าลักษณะและความสามารถในการเป็นผู้นำของผม น่าจะเป็นผลลบจากการที่ผมมีชีวิตระหกระเหินมามากกว่าสิบปี การต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอันโหดร้าย ตลอดจนสัตว์ใหญ่น้อยทุกประเภท ทำให้ผมเผชิญหน้ากับเรื่องต่างๆได้อย่างใจเย็น และเป็นผู้ใหญ่กว่าคนอื่น มีความกระตือรือร้นในการทำงานแทบทุกอย่าง และการที่ต้องดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ขวบ จึงทำให้ผมเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ มีน้ำอดน้ำทน และมีน้ำใจทั้งยังช่วยหล่อหลอมให้ผมมีนิสัยเข้มแข็ง และกล้าหาญด้วย เมื่อได้เป็นหัวหน้าชั้นความภาคภูมิใจนี้ก็ทำให้ผมถึงกับตัวเองว่า ผมจะต้องภาคเพียรให้มากกว่าเดิม ถึงฟ้าจะลิขิตให้ผมเกิดมาในครอบครัวขอทาน แต่ผมก็จะต้องเป็นเด็กขอทานคนหนึ่งที่ยืดอกอย่างเต็มภาคภูมิ เวลานั้นอยู่โรงเรียน ผมจะทำตัวเป็นแบบอย่าง แก่เพื่อนในชั้น ดังนั้นชั้นเรียนของเราจึงมักจะเป็นได้รับรางวัลที่หนึ่ง เรื่องความสะอาด ความระเบียบเรียบร้อย ตลอดจนชนะในการประกวดประเภทต่างๆแทบทุกรางวัล ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ผมกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมชั้นมากขึ้นเรื่อยๆ